มาจัดให้นะครับกับรถ7ที่นั่งครอบครัวออกรถ500ผ่อน
5,000 กว่าบาท
แต่ต้องสุดๆหน่อยนะครับว่าปีนี้ให้ผ่อนแค่500เป็นไงนะครับเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ5คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ถ้าคิดคอมเมนต์อะไรไม่ออกนะครับให้คอมเมนต์เลข
5เข้ามา
นะครับแล้วโทรมาที่เบอร์
0886852901 ครับ
หรือ add ไลน์มาที่ @popkk นะครับผมนะอ่ะวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรถบ้าน7ที่นั่ง ยี่ห้อ Suzuki รุ่น Ertiga นะครับสวยปะ ไม่มีที่ไหนละผมบอกเลยนะครับถ้าไม่ใช่บอสซาเลอโต้บ้าไปแล้วครับออกรถ500จบผ่อน500ปีนี้ปีหน้าผ่อนแพงไหม 5,000 กว่าบาทครับพี่บางคนบอกโอ้โหบ้าไปแล้วตัวนี้ออกใหม่น่าจะ 6-7 แสนปะ ผมขาย 300,000 กว่าบาทครับพี่ นะแต่เรื่องในของราคาเงินสดตัดโปรครับ ผมลดให้อีกไปเลย100,000เหลือ 200,000 กว่าบาทเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ2คนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้าว่าป๊อปอายจัดให้เข้ามาเข้าใจป่ะถ้าซื้อสดนะโอเคไหม นะครับผมนะอ่ะแต่ถ้าซื้อผ่อนเต็มที่นะครับคันนี้งวดไม่เกิน 4,000 กว่าก็ดังได้เนาะถ้าไม่เอาโปร500ผ่อนปีนี้นะครับคันนี้ก็บางคนบอกเฮ้ยขายได้ไงเงื่อนไขนี้อย่าว่าเถอะ <coughs> ไม่เป็นไรครับของดีไม่ต้องดูเยอะนะครับเอาง่ายๆแค่นี้ไปเลยนะคันนี้เหมือนที่บอกครับพี่รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำยอมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนนะครับแถมดูแลหลังการขายอีก2 ปี 20,000 โลจากศูนย์ทั่วประเทศด้วยไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนผมก็ไปดูแลได้ถึงที่นะครับผมนะ แถมเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ด้วยถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาในกรณีซื้อผ่อนซื้อสดก็ไปส่งนะครับผมนะออกง่ายไหมรถถูกขนาดนี้ไม่ต้องซีเรียสครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวนะครับให้ดูสภาพรอบคันนิดหนึ่งครับว่า สวยสุดๆไปเลยนะครับผมนะในรถของตัวนี้นะครับเป็นไงสวยไหมให้ดูครับผมนะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปและข้อมูลให้ดูนะครับผมนะภายในก็จะเป็นรถ7ที่นั่งนะ <laughs> ฮะ ไม่ได้นะครับผมนะดีไงแสดงว่าระบบล็อกมันดีนะครับโอเคใครที่ชอบคันนี้เหมือนที่บอกนะพี่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามา ถ้าคิดอะไรไม่ออกพี่คอมเมนต์อะไรก็ได้นะแต่คอมเมนต์อะไรไม่ออกพิมพ์เลข5หรือพิมพ์ว่าป๊อปอายจัดให้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับและอย่าลืมนะครับพี่โทรเข้ามาที่เบอร์
0886852901 ครับ
หรือ add ไลน์มาที่ @popkk นะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามทุกช่องทางผมด้วยนะครับเพื่อจะได้แบบอะไรที่มันจัดหนักจัดเต็ม Facebook YouTube TikTok Facebook จะเน้นไลฟ์สด และก็กิจกรรมพวกรีวิวว่าเอ้ยลูกค้ามารับรถแต่ละคันเป็นยังไงบ้างนะครับส่วน YouTube เน้นขายอย่างเดียว นะครับเน้นขายอย่างเดียวจัดหนักอย่างเดียวส่วน TikTok ครับภาพรวมเน้นฮาเน้นอะไรไปเรื่อยนะครับผมนะ อย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ รักนะครับ